ก็สวัสดีนะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ เอ่มเกมอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวคอยดูนั่นเป็นเกมต่อบล็อกงอๆนะ ก็ก็สนุกดีนะทุกคนตอนนี้ก็ สูงสุดก็สามหมื่นนะทุกคน เออแม่ฝนตกโคตรหนักเลยเปรต น้ำท่วมบ้านเออจริงๆแล้วเมื่อคืนอยากเล่าอะไรให้ฟังเมื่อคืนนอนกับยายอยู่ดีๆ และประเด็นคือตอนตีหนึ่งยายตื่นขึ้นมาเนี่ย คือ ยังไม่มีอะไรใช่ไหมพ่อกับแม่เนี่ยก็ ดูก็ยังไม่มีอะไรใช่ไหมน้ำยังไม่ขึ้นน้ำยังไม่ท่วมเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ท่วมเลยแม้แต่นิดเดียว ใช่น้ำยังไม่ท่วม แต่ หลังจากนั้น ยายผมก็รู้สึกว่าแบบอืมโอเค ไหนๆน้ำก็ไม่ท่วมแล้ว โอ้โหอุตส่าห์ตื่นมาแต่ละรอบก็เตือนบ่อยๆเตือนเตือนมาดูเตือนมาดูอยู่ตลอด พอดูปุ๊บ น้ำก็ไม่ขึ้นนี่ จากนั้นก็ตัดสินใจว่า เดี๋ยวนอนเลยแล้วกัน เออ นอนเลยแล้วกัน นอนปุ๊บ อ่ะ ตื่นมา ยายบอกว่า โอ้ย อีบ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 น้ำท่วมน้ำท่วม ตื่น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  เฮ้ยเราก็คนตกใจง่ายไง ตื่นมาปุ๊บอ่ะอ้าวน้ำท่วมน้ำท่วม ก็เลยตอนนั้นก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าก็เปิดอยู่ไงทุกคน และประเด็นก็คือ ตู้เย็นมันโดนน้ำแต่ดีนะ ที่ไอ้พวกแบบอะไรวะ ไอ้พวกปลั๊กอีนั่นนะใช่ไหม มัน ยายดีนะที่ยายเนี่ย เอาขึ้นไว้ด้านบนไม่งั้นจบเหแน่นอน ใช่ จบเหแน่นอน เอาอะไรเนี่ย โอเคเล่าต่อเลยก็ได้ พอเอาขึ้นปุ๊บใช่ไหม ขึ้นปุ๊บก็ไปเรียกบ้านแม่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 มาดูมาดูเรียกพ่อมาดู คืนนั้นไม่ได้นอนทั้งคืนเลยทุกคน บ้านใครน้ำท่วมฝากบอกด้วยนะ บ้านผมน้ำท่วมแน่นอน อ๋อนี่อะไรนะเนี่ยโฆษณา เล่นอยู่ดีๆ ว้าวสนุกจังเลยว้าวว้าวว้าว จุดหมอน เอาอะไรเนี่ย ไหนบอกให้เล่นเนี่ยโอ้อะไรวะ บอกให้กูเล่นบอกกูเล่นบอกไม่มาอันนี้ช่างหัวมัน โอเค กับเรื่องอะไรต่อ เออ ก็ไม่มีอะไรแล้วเลยทุกคนก็มีแค่นี้แหละ กูไม่ได้อยากเรียกแกนี่ทีม อันนี้ต่างหาก โอเคต้องเข้าใหม่ โอเคมาเล่นกันนะทุกคนไม่ต่อ แล้วก็ใส่ตรงนี้ อันนี้ใส่ไงวะ ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่จุดหนึ่งช่างหัวมัน เนี่ยสถิติผมสามหมื่นหก ต้องไปให้ได้ก่อนมากกว่านี้ อย่า ช่วย ทำยังไงก็ได้ต้องได้เยอะกว่านี้ฮ่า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  ใส่ตรงนี้ แล้วก็ตั้งตรงนี้ นี่ตั้งไหนดีวะ ตรงนี้กัน นี่ตั้งไหนวะ นี่ก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เอออยากรู้บ้านใครน้ำท่วมบ้านทุกคนฝากบอกด้วยนะ ที่อืมที่เนี่ยบ้านผมน้ำท่วมได้หนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็ตายแล้วหนึ่ง Amazing กูไม่เอากูไม่อยากดูโฆษณา มีสิ่งเหี้ยอะไรแล้วกูไม่อยากดูโฆษณาไอ้สัส ฉันใส่ตรงนี้ตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้ ตรงนี้ล่ะเราไม่รู้เลยว้าวยากมาก ตรงไหนวะคิดแหนม ตรงนี้ก็ฮ่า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  very easy smoky เออโอเค ลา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 ชิวชิว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชิวชิว นี่มาแนวชิวอ่ะ เจอบล็อกยักษ์นี่ชิวเลยแหละ อืมนอนแดกไปเยอะๆกินไปเยอะๆเลย นั่นแหละกินพอที่มัน นั่นแหละปังไปเออ โอเคตั้งมาตรงนี้ เกมนี้ก็สนุกทุกคนโหลดได้นะ โหลดได้ทุกมือถือเลยฝึกสมอง ฝึกสมองน้อยนิดของพวกมึง สมองพวกมึงเล็กอยู่แล้วนี่ควาย ลอลีนาโอ โอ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 อัมโบลิมาโบ เฮ้เฮ้กูรู้ทันนะ อย่ามาเกรียนกูเกมเปรตกูรู้กูรู้ พอเราเอ่ม ทำให้มันหมดแบบหมดสีไม่เหลือแม้แต่บล็อกเดียวแล้วกันมันก็จะเปลี่ยนฉากสีอัมโบลิมาโบต่อนะทุกคน ไอ้เช็ดแม่มือสองแต่ก็ต้องไม่พูด โอเคเริ่มใหม่ก็ได้ ใส่ไหนวะอีกที ตรงนี้ ไอ้นะ ไงต่อวะ ยังไงจะลังปังทีเดียวขี้แตก ขี้แตกขี้แตกขี้แตก อย่า ขี้แตกขี้แตกขี้แตก ขี้แตกขี้แตกโอเคอย่าเล่น โอเคมาต่อกันนะทุกคน วางไว้ไหนดีวะตรงนี้ไงเออ <coughs> เจ็บคอ ไหนต่อดีวะ อันนี้ไง บังไปดิเออให้หมดแถวไปเลยจังแหม บัง อ่าอ่ะอ่ะกินไป กินไป กินไป ก็ ปึ้งไป ปั้งทีเดียวเออ ทีเดียวรู้เรื่อง โอ้ยเสียงฝนแล้ว ฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวแต่บ้านกูหนัก น้ำท่วมเข้าห้องฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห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  โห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  อืม เดี๋ยว ต้องการเท่าไหร่วะ ถ้าอยากให้เยอะกว่านี้ ทำยังไงดีวะทุกคน แผนเราทำยังไงดีให้มันได้เยอะกว่านี้ คนช่วยบอกหน่อยเนาะใครเคยเล่นเกมอัมบูลิมบู อันนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยเนาะ พอดีว่าอยากรู้ อยากอยากแบบ ยุ่งเลยชาวบ้านเก่งเลยเป็นอย่างนี้ดีกว่า ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว งานใหญ่มากแล้ว โอ้ไม่ดีแล้ว ดูสองหมื่นเองอะโอ้ บอยบอย ใส่ตรงนี้ไปนี่อีกหนึ่งแล้วก็ ตั้นหับพกมึงอะ โฆษณา ต่อไปเล่นครั้งสุดท้ายแล้วทุกคน เหนื่อยแหละเมื่อยเลยเจ็บไหม เสียลงดีเลยมัน โอเคมาทุกคน ครั้งสุดท้ายเราจะเล่น สัญญาจริงๆแล้ว ครั้งสุดท้ายเราจะเล่น ต่อไปก็ไม่เล่นแล้ว เอาแต่กูก็ไม่อยากเล่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ก็อัดคลิปว่ามันน้ำท่วมอยู่บ้านเนาะแต่ถ้าเฉยๆก็เสียแรงเสียเนื้อเสียเปล่าอะเนาะ อ่ะ โอเคขอจบคลิปไปเพียงเท่า เท่านี้นะครับ ก็ ใครที่ดูอยู่โคโคติดตามนะฮะไปแค่นี้บายกูไปเลย